พี่ว่า เราเลิกกันเถอะ
ทำไม เราทำอะไรผิดตรงไหน
พึ่งอย่ารั้งพี่ไว้เลย
ทั้งที่เรา พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองมาตลอดแท้ๆแต่มันไม่มีความหมายเลยเหรอ แล้วเราจะมีชีวิตอยู่ต่อได้ยังไง ถ้าการพยายามเพื่อใครสักคนมันทำให้เจ็บขนาดนี้เราก็คงรักใครไม่ได้อีกแล้ว
ฮันนี่คะ เป็นอะไร ไหมคะ
ตากลมโต ดูนิ่งๆแต่ก็ดูน่ารักด้วย แถมเขายังคอยช่วยเหลือเพื่อนๆอยู่ตลอด เนี่ยนิสัยดีๆนะมึง
นี่มึงชอบอิคคิวใช่ปะ
ฮะ มึงรู้ได้ไงเนี่ยไอ้พ่อ ไม่นึกมาก่อนเลยว่าหัวหน้าห้องคนใหม่ จะสวยน่ารักเสียงเพราะขนาดนี้ ถึงจะไม่เคยมีแฟนเป็นผู้หญิงมาก่อนก็เถอะแต่แบบนี้แหละคือความรัก ฮิรัญญิกาพนาพงศ์ม.5/2 สวัสดีค่ะท่านผู้ชม400 ล้านคน
นั่นนักฟุตบอลโรงเรียนเลยนะมึงอีดอกเล่นตัว
หรอไม่รู้จักอ่ะ
ชอบแล้วยังไงต่อล่ะคะมึงจะไปจีบเขาเหรอ
ใครมันจะไปจีบวะ กูมันก็แค่คนเรียนไม่ได้เรื่องคนหนึ่ง ไม่เห็นเหมาะกันเลยสักนิด
แทนที่จะมัวคิดว่าต้องเป็นแบบไหน อชิรยาโอรานกุลม.5/2 ค่ะ เราอยากคิดเรื่องที่ว่าอยากทำอะไรมากกว่า อยากเลิกกลัวว่าใครจะคิดยังไง อยากกล้าที่จะขอความช่วยเหลือ เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตตามใจชอบ มีความสุขกับคนคนนั้นเยอะๆ
ชีวิตมีแค่ครั้งเดียวเธอก็รู้นี่ ถ้าพลาดคราวนี้ไปอาจจะไม่ได้เจอกันอีกเลยก็ได้นะ
เราอยากให้ฮันนี่ มาเข้าเรียนทุกวันเลยนะ
แล้วเสือกอะไรคะ
My Honey
เธอคนนี้ดีที่สุด
ดีที่สุด